เอาละครับก็ mybrute ประจำวันนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ โอเค อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มตัวแรกเลยนะครับ ก็คือเมื่อวานผมนึกออกแล้วที่ทำไมตัวนี้ level up นะ เพราะว่ามันน่าจะมีคนมาตีแล้วเราชนะนะครับ อ่า ตอนนี้อัตราชนะอยู่ที่ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ ก็เปิดเข้าไปตัวแรกที่เราจะสู้วันนี้ ทำไมมันโหลดนานจัง <laughs> โอเค เอาอันนี้ก็ได้ครับ คามิซามะไดมะนะครับ เอ่อ คามิซามะแปลว่าอะไรล่ะผมลืม ท่านผู้หญิงปะ อ่ะ เราเปิดมาเอาหอกไล่แทงแต่ว่าเขาหลบได้ทั้งสองดอกเลยนะครับ เราแทงกลับไปหนึ่งดอกเขาปาขวานออกมา แต่ว่า เอ่อ เราเปลี่ยนเป็นท่อนไม้นะครับ เอาท่อนไม้ไล่ทิ่มไปสามที สี่ที ห้าที เขาเอาแหจับและตีสองทีเราเกือบตายแล้ว เราเอาท่อนไม้ทิ่ม อาวุธเขาหลุดแล้วเราเปลี่ยนเป็นดาบตีชนะไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ นะ หนึ่งศูนย์ คืออะไร คือชนะแล้วนะเกมนี้ เมื่อวานแพ้ยับยับเลยนะตัวเนี้ย มาครับเกมที่สองเจอกับ Free Days Over นะครับ Free Days Over ไม่ใช่ Free ด้วย เอ่อ Free Days Free Days Over นะฮะ อ่ะ เปิดมาเอาหมัดต่อยก่อนนะ แต่เขาถือโล่นะ เราเอาท่อนไม้ทิ่ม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 ไม่ผ่านโล่นะครับ เราเลยรำคาญปาโล่ทิ้งไปแล้ว ไม่ใช่ปาไม้ทิ้งไปแล้ว และเขาไล่ตีแล้วกด skill ปาดาบมา ทำไมทุกคนมี skill ปาดาบหมดเลยวะเนี่ย และเราเปลี่ยนอาวุธเป็นอย่างที่สาม เอาหอกมาแทงแล้ว แต่ว่าเขาหยิบท่อนไม้มา แต่ว่าท่อนไม้เขาหลุดไปแล้ว เราแทงแทงติดบล็อก ติดโล่ ติดโล่ โอเค ชนะไป เกมต่อมานะครับ เราจะไปสู้กับคนที่มีชื่อว่า วาย ศูนย์ สี่ นะ วาย ศูนย์ สี่ เลเวลสิบเอ็ด เวลขึ้นช้ามากเลยนะ ไปสิบสองเนี่ย อ่า แบบต้องชนะหลาย win แล้วครับ แล้วเปิดมาเอาหมัดต่อยกันก่อนนะ เช็คของนะฮะ เช็คของเอาหมัดต่อยเราเราทนไม่ไหวแล้ว หยิบท่อนไม้ขึ้นมาแทง แทง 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 อย่าเข้ามาใกล้ โอ้ยโดนต่อย เอาแทงสวน อย่าเข้ามาใกล้ บอกว่าอย่าเข้ามาใกล้ แทงไป เขาหยิบค้อนมา โอ้โห my god ค้อนหลุดนะครับ ค้อนหลุด เรามีรู้แล้ว เขาต่อย เขาต่อยไม้เราหลุดเหมือนกัน เราต่อยคืน เขาต่อยมา เราต่อยคืน เขาอย่าหยิบอันนี้ขอร้อง อ้า มันปาแล้ว มันปาแล้ว มันปา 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 เออ เรายังชนะได้ ผมปาเกือบมิดหลอด และเกมต่อมานะครับ เราจะไปเจอกับนี่ ยู เออ นั่นแหละ <laughs> ยูติตอส ยูติตอสนะ ยูติตอส เว็บมันไม่ค่อยดีนะ ผมว่าแบบคลิกแล้วไม่ค่อยไปอ่ะ ไม่ได้เป็นที่เน็ตแน่นอนนะผมมั่นใจ และเขาไม่มีอาวุธนะครับ ก็มาหมัดหมัดล้นๆเลยนะ ต่อยกันนะครับ อืม ต่อย โอ้ แล้วเขาเรียกอีกคนมา เออ เราปาไม้ทิ้งไปแล้ว เราต่อยอีกคนนึงก่อน แล้ว แล้วเขา ไอ้อีกคนวิ่งกลับไปแล้วนะครับ เราโดนต่อย แล้วเราเอา เอาหอกแทง ไหวไหม ต้องบล็อกให้ได้ ไม่ได้ เรียบร้อย ไปสู่เกมถัดไปนะครับ เวลกำลังจะอัพแล้ว เวลกำลังจะอัพแล้ว เจอนี่ดีกว่า บุนนี่นะ บุนนี่ โอ้มันกดไม่ไปจริงจังเลยนะเนี่ยวันเนี้ย คือเหมือนเกมมีอีเวนต์อะไรสักอย่างเข้ามาด้วยอ่านแล้วไม่เข้าใจเหมือนกันนะแล้วเขาเอามีดมาแทงก่อนเลยนะครับแล้วก็มีหมาด้วยอีกหนึ่งตัวเอามีดแทงแทงเราต่อยคนหมาตอดกัดเราเราโดนมีดแทงสามสี่ดอกเราโดนหมากัดเราตีคนเขาปามีดทิ้ง เราเปลี่ยนเป็นหอก เอ้ยเปลี่ยนเป็นหอกแล้วขอค้ำหนึ่งทีได้ไหมขอค้ำขอจังหวะค้ำเออค้ำเอ้ยค้ำไว้โอเคชนะ เฮ้ย อยู่ๆก็ดูดีมีความหวังนะมาสู่เกมสุดท้ายของตัวนี้นะก็คือแพ้ชนะน่าจะ level up ทั้งคู่นะ เอ่อ น่าจะเป็นอายาโนตนะอายาโนตเขาเอาหมัดมาต่อยกันก่อนแล้วเขาปาระเบิดได้และเขาหยิบสามเอ่อตีศูนย์ขึ้นมานะเราเอาหอกแทงเขาบล็อกเขาเอามีดแทงแทงแทงเราเราเราเอาเออเออเออมันไวมากแล้วเราเออมันมันไวมากและโดนระเบิดปาใส่ต่อยหมัดเอาปืนดาบขึ้นมาซัดซัดกันโอเคเราแพ้แล้วแหละ ครับตามนี้ ก็ level up พอดีนะและเลเวลสิบสองเราก็จะได้ มี Martial Art นะก็คือต่อยมือเปล่าแรงขึ้นนะครับกับ speed บวกสอง speed นะแน่นอนว่าเราเอา skill นะ อย่างที่บอกว่า skill มันหายากครับ ไปเฮ้ยทำไมมัน เออ คือผมมั่นใจว่าเน็ตผมไม่ได้แย่อะเออ ตัวเว็บแหละต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างอะ โอเคครับอันนี้ทัวร์นาเมนต์เรานัดแรกมาเจอกับในในลูโก้นะเวลยี่สิบสองซึ่งเขาเปิดมาสองทีตีเราไปครึ่งหลอดทีที่สามตีไปครึ่งเอออึบอับโอ้โหเออ เอาเลยตามสบายเลยพี่ ไปไปเออเดี๋ยว ทัวร์นาเมนต์ ยิ่งทัวร์นาเมนต์ถ้าถ้าไม่ได้เข้าลึกผมไปดูแล้วแล้วกันนะเพราะว่าส่วนใหญ่ทัวร์นาเมนต์มันเจอคนเวลเยอะมันสู้ไม่ได้หรออ่าอันนี้รอบชิงนะ ไหนๆก็เบิ้ลมาแล้วขอดูหน่อย อ๋อมาถึงเปิดดาบกด skill แล้วก็ซัดซัดโอ้โห เนี่ยขนาดเวลอันนี้เวลสี่สิบสองนะส่วนตัวนี้เวลสามสิบเอ็ดอ่ะ มันสู้กันสามวิจบอ่ะ ก็คือ เอ่อปล่อย skill ตุ้มตั้มตุ้มตั้มตั้มจบแค่นั้นเลย อย่างกับดูดราก้อนบอลไปครับตัวที่สองของเรานะก็คือตัว Cisfora ปกติของเรานะวันนี้เวลเก้าแล้วก็ยังไงก็คิดว่าชนะก็ขึ้นเวลสิบเออวันนี้ขึ้นเวลสิบแน่นอนนะ ซึ่งถ้า win rate มัน น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผม sacrifice แน่นะ เพราะฉะนั้นคิดวันนี้อาจจะยาวนะครับเพราะถ้าต้อง sacrifice ตัวเนี้ย เราก็ต้องเล่นใหม่อีกหก run นะครับ และเกมแรกนะเราจะเจอโกโลโซนะโกโลโซ โกโลโกโซนะฮะ และกดไปแล้วนะแต่มันไม่ไปโอเคครับเปิดมานะเราหยิบ Morning Star ตีเขาก่อนสองทีเขาหลบได้หนึ่งทีเขาหยิบ bump มาเราหลบได้แล้วเรา เราขโมย bump เขา <laughs> โอเคชนะชนะคือคือ ตลกการตัดสินใจมันประหลาดนะไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้และนัดที่สองครับเราจะเจอกับทอนัทนะทอนัท อืม อ่ะทอนัทนะครับมาอาวุธสี่อย่างนะเขาหยิบแส้มาฟาดเราก่อนเราเอาแหจับแล้วเราฟาดโอ้เราหลุดเลยอะอาวุธหลุดไม่ค่อยชอบไปตัวสะท้อนนี่เลยนะเออเนี่ยสะท้อนอีกแล้วแล้วเราขโมยดาบเข้ามาแล้วตีไปเราตีไป และเราปาดาบทิ้งชนะเลยนี่ชนะด้วยการขโมยนะ โคตรเด็ดดวงวันนี้นะและเราจะใช้มีดแล้วนะครับเรามีมีดนะอย่างที่บอกว่าตัวนี้ผมล้อมีดนะเพราะว่ามันมีนี่นะเชนนิ่งนะครับ ซึ่งไม่รู้หลังจากได้มีดแล้วเปอร์เซ็นต์ชนะมันจะดีขึ้นหรือไม่นะมันอาจจะไม่ดีขึ้นก็ได้แล้วก็ตัวนี้ผมพยายามสู้กับคนที่เลือดน้อยกว่านะครับ น้อยมากๆอ่ะเออ เราจะเจอกับแวนดาโวคือจริงๆผมต้องการคนที่เลือดน้อยมากๆเพราะว่าเผื่อหวัง one hit kill ได้นะตัวเนี้ย แล้วเราหยิบดาบมาเราโดนอ๋อโดนโดนเบรกอาวุธไปนะครับแล้วเขาเอาไอ้ท่อนไม้มาไล่ทิ่มเรานะจังหวะแย่แล้วเราหยิบท่อนไม้มาแทงไปก่อนค้ำไว้ค้ำไว้หมายังติดอยู่ หมายังติดอยู่ค้ำ ค้ำไว้เอออีกดอกนึงเก่งมาก เอาว่ะ ขโมยท่อนไม้ได้ผลว่ะ อันนี้เราทุกคนเวลเยอะเอ้ยทุกคนเลือดเยอะหมดเลยนะเราอันนี้ดีกว่าเลือดเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เฮสเทียนะ เฮสเทีย ไม่ไปจริงดิเออเฮสเทียนะ และเขามีหมาอีกแล้ว เจอหมาทุกเกม เราต่อยหมัดแลกหมัดกันไปก่อนนะครับเขาหยิบ Morning Star ขึ้นมาแล้วหมาหมาก็แลกมาด้วยแล้วเราไม่ขโมยอาวุธเขานะเราหยิบดาบเราขึ้นมาเองนะครับเราตี Morning Star เขาหลุดไปแล้วแต่ว่าปัญหาของเราคือเลือดไม่พอนะครับ โดน Morning Star เคาะไป สองสาม ทีนะไม่ไหว นะเราจะไปเจอกับคนนี้ครับ เดสมิบราโชโตสนะ อ่านครั้งเดียวพอนะแล้วมีหมาอีกแล้วเออเราเอาแหจับหมาไว้ก่อนเปลืองชิบหายแล้วแหจับหมาเนี่ย เขากินยานะครับเขากินยาขึ้นมาแล้วเราเรา ถือมีดแล้วถือมีดแล้วถือมีดแทงสามทีติดตันไหมแทงสามทีติดตันลงไปนอนนี่ แล้วก็คนสุดท้ายที่เราจะเจอนะคนนี้แล้วกันนะครับเลือดเจ็ดสิบเจ็ดนะ อ่านไม่ออกด้วยนะครับปาย แม็กไอโออีกานะ อ่านแบบสิ้นคิดไปเลย เอ่อเปิดมาเขาต่อยเอ่อเขามีปลดอาวุธนะครับแย่จัดเลยเนี่ยต่อยอาวุธเราหมดตัวละ แล้วก็ต่อยต่อยเราต่อยคืนต่อยกันไปนะเขาหยิบมาเอาขวานปาเราต่อยปะโอ้โหโดนโดนกรีดไล่อีก จบนะ คือโดนต่อยอาวุธหมดตัวก็จบอะ <laughs> เออ และทัวร์นาเมนต์นะครับ อย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้เข้ารอบลึกๆอะไรอย่างนี้เราไม่ดูนะ เพราะว่าเนี่ยเจอเวลสามสิบเจ็ดอะ ไม่รู้ดูไปก็ไร้ค่านะครับ ไปตัวสุดท้ายเลยดีกว่า อ๋อแล้วก็เมื่อกี้หลังจากที่ชนะมารัวๆนะ ก็เลยขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ อย่างน้อยก็มีวันที่ดีนะตัวนี้ก็คืออยากชนะสี่แพ้สองนะ เพราะเมื่อกี้มันมันขาดกันอยู่สองไฟนะ ต่อไปเจอไซเอ้ยเราจะเล่นไซฟราโอนะครับ แล้วเราก็จะไปเจอคนแรกเลยคือเอนโซยี่สิบสี่นะครับ น่าจะเชียร์เชลซี หรือเปล่าวะ เอนโซมันอยู่มันเยอะยี่สิบสี่ป่าวะ <laughs> ไม่หรอกเขาสร้างเป็นตัวที่ยี่สิบสี่ละ งั้นเดี๋ยวเราตั้งซิโฟล่าหนึ่งซิโฟล่าสองซิโฟล่าสามดีกว่า นะ เปิดมาเอาหมัดต่อยกันนะครับ แล้วแล้วเรากด skill ถือหอกไปทีนึง แล้วเราเปลี่ยนหอกนะ เป็น Morning Star แล้วโดนเขาค้ำนะ โดนเขาเอาสามง่ามค้ำนะครับ จบไปนะ แล้วเปลี่ยนหอกทำไมอ่ะ <laughs> เกมที่สองอันนี้ก็แหละ เอลมาทิลิโตนะฮะ เอลมาทิลิโต เป็นคนสเปนนะ พูดไปเรื่อย อันนี้พูดไปเรื่อย ไปดี เออ แล้วเจอหมาอีกแล้ว แล้วเขาถือแส้มาไล่ตีแล้วนะ แส้มันก็เป็นอาวุธยาวนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ค้ำได้เหมือนพวกกระบองนั่นแหละครับ อืม เนี่ย จบไวเลย โดยที่เลือดเขายังไม่ทันลดนะครับ เพราะว่าเราไปตีหมานะ และเกมนี้นะเราจะเอา จริงๆเอาเลือดน่าสนใจนะครับ speed เอ จี เราต่ำมากเลยนะ แต่ผมเอาเลือดก่อนละกัน เพราะเลือดเราน้อยมาก เลือดเราแปดสิบ ที่เลเวลเก้าเลือดแปดสิบนี่คือ ไอ้นี่มากเลยนะ แบบ ล่วงง่ายอะครับ เพราะว่า ตอนนี้เขา skill จะเยอะนะ ฝั่งตรงข้ามมัน skill จะเยอะ อาวุธจะหนักอะไรอย่างเงี้ย มันกด skill มาวิ่งตีสองทีเราตายอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้าเลือดเก้าสิบอะ เลือดแปดสิบอะ แล้วมันเป็นหมาใหญ่ครับ โอ้โห ไม่ได้เจอหน้าหมาใหญ่มานานแล้วหมาใหญ่เกาทั้งวันเลย ครับ ทำไมเจอแต่อะไรเนี่ย แพ้สามเกมติดเลยนะตัวนี้ ไหนน้องเก่งไง น้องเก่งอ่ะ อันนี้เขาน่าจะเลือกอาวุธกับ skill มาเต็มตัวเลยนะ ให้ผมทายนะครับ เพราะว่าเขา stat น้อยเลือดน้อยนะ แต่ว่า มันไม่ไปอ่ะ เออโซคิง อาร์ คิว ซี นะครับ วันนี้วันนี้มันเออมัน อาร์ ซี คิว อ๋อ มีหมีได้ และเรามือเปล่ากด skill ต่อยไปทีนึงนะ เราโดนปลดอาวุธหมดตัวแล้วนะครับ เออ แล้วโดนหมีต่อย เออ แล้วโดนปลา เออ เออ แล้วต่อยหมีคืน เออ ทำไมวันนี้เจอหมาหมีหมูทั้งวันเลยนะ ไม่ไหวแล้วนะ เออ ไม่ แล้วทำไม skill หมาหมีหมูถึงไม่เคยเข้าเราสักตัวเลยนะ เจอกับพอ พอโพริติโยนะครับโพริติโย และเปิดมาเอาหมัดต่อยกันก่อนครับ เอาหมัดต่อยกันเขาหยิบมีดมาแทงแล้ว เราหยิบหอกขึ้นมา เราต้องเอาหอกค้ำให้ได้นะครับ ถ้าค้ำไม่ได้เราตายแน่นอน แล้วทำไมมึงโดนทุกดอกเลยนี้มึงไม่เอาหอกค้ำเขาหน่อยวะ แล้วเกมสุดท้ายนะครับ แพ้หมดเลยนะเนี่ยวันนี้ตัวเนี้ยอ่ะ อันนี้ก็ได้อาชิการุนะ อาชิการุสิบเอ็ดนะครับเขาสร้างมาสิบเอ็ดตัวแล้วนะ และเปิดมานะครับเขาต่อยเราก่อนเขาต่อยเรา เราหยิบ Morning Star ทุบสองทีเขาหยิบดาบมาตีสวนเราอาวุธตก เราหยิบหอกขึ้นมากด skill แทงแล้วเราสวนไปหนึ่งทีเราชนะแล้วนะครับ เย้ในที่สุดก็ชนะได้ในวันนี้ และทัวร์นาเมนต์นะครับสำหรับทัวร์นาเมนต์นี้ผมว่าไม่ได้มีอะไรหรอกกด set advance ไป ปึ๊บเนี่ยตกรอบแรกนะ เจอกับโอ้ยเจอเวลเก้าแต่ตอนนั้นเราเวลแปดนะครับ ก็คือ stat พอๆกันอะถ้าเวลน้อยๆมันค่อยน่าดูหน่อยนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามัน มันก็คงไม่ต่างกันมากนะ เนี่ยเราเอา Morning Star ตีไปเลือดเขาลงไปสี่สิบห้าแล้วเราโดนมีดแทงนะ สรุปเราแพ้มีดนะครับ ตอนเนี้ย แพ้มีดหนักมากตัวนี้นะ แต่ว่าอย่างที่บอกทุกอย่างมัน random นะ เราไม่มีทางรู้เลยว่า เอ่อ เราจะ สุ่มเข้าไปเจอใครนะครับ ก็จบวันนี้นะ ด้วยอัตรา win rate ห้าสิบหกจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ จากตัว Cisfora ที่ เอ สองตัวของเรานะ เออ แล้วก็ตุนตุนห่างห่าง win rate เป็นสิบ สิบคิวอ่ะ เอ้ยสิบ สิบเกมนะครับ ส่วนตัวที่สองชนะสามสิบแพ้สามสิบนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลสิบแล้วนะ เออเตรียมโดนแค่ sacrifice ทุกวันทุกเมื่อเชื่อวันเลยนะตัวนี้ และตัวสุดท้ายนะครับ วันนี้แพ้รัวๆนะ แพ้ห้าเกมติดนะครับ ก็ยี่สิบหก ยี่สิบสองนะ ถ้าพรุ่งนี้ซวยๆหน่อยก็ เหมือนเดิมนะเอ่อโดนอ่าเวลเก้าอยู่ยังไม่อาจอาจจะยังไม่แซกมันนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้ครับ mybrute ประจำวันก็ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะ ถ้าผม ได้ทำคิดว่าได้ทำในช่วงนี้ว่างครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ